สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกๆท่านของช่องพี่ Wanapa Danmark นะคะ เอฟ ซี วันนี้พี่จะกินหอย <laughs> หอยหอยแมงภู่ เพราะว่าหอยแมงภู่เห็นลดราคาค่ะนี่ถ้าไม่ลดราคายายวันก็ไม่ซื้อมากินหรอกนะ เพราะเยอะ เพราะว่ามันแพงมาก สำหรับยายวันนะยายวันว่ามันแพงนะ โอเคค่ะนี่ แล้วก็ก็จะกินกับตำถั่วเนาะเดี๋ยวเราจะลวกไอ้หอยแมงภู่กันแล้วก็ตำถั่วเนาะแต่ก่อนที่เราจะ แต่พี่ก็อยากจะทำน้ำจิ้มนะคะ ทุกคน น้ำจิ้มจิ้มกับหอยเนาะเดี๋ยวเราไปไอ้ดู ใบสะระแหน่ของเรานะคะ ใบสะระแหน่ไทยเนาะเดี๋ยวใส่รองเท้าก่อนนะเพราะว่า หิมะตกนะคะ ทุกคนนี่เห็นไหมรองเท้า เท่ไหม เอฟ ซี <laughs> รองเท้าของลูกค่ะ ลูกใส่ไม่ได้แล้วลูกใส่เบอร์สี่สิบ สี่สิบเอ็ดแล้วเนาะอันนี้มันสามสิบแปด แม่ก็เลยครอง เดี๋ยวเราไปดู ใบสะระแหน่กันนี่ค่ะ เอฟ ซี บรรยากาศเห็นไหม หิมะตกค่ะทุกคนนี่ นี่หิมะตกแต่ก็ตกไม่เยอะนะ นี่สะระแหน่ของฝรั่งตรงนี้นะคะ แต่ก็ ไม่ค่อยสวยแต่เราไปเอาสะระแหน่ไทยเราค่ะ เอาสะระแหน่ นี่นี่หิมะค่ะทุกคน โอ้โห ทุกคนไม่อยากจะเชื่อเลยเห็นไหม ขาวๆในนั้นนะคะ คือเพื่อนบ้านนะคะ น้ำท่วมค่ะ เพราะว่าเพื่อนบ้านนี่จะ เอ่อดินจะต่ำกว่าบ้านพี่นะ เอฟ ซี นี่ค่ะสะระแหน่ไทยของเราอยู่นี่ค่ะนี่ นี่ไม่ตายค่ะ มันทนจะตายนี่ เห็นไหม เอฟ ซี นี่ มันทนมันชอบแบบนี้ถ้าไม่หิมะตกนี่ ได้กินตลอดฤดูกาลเลยค่ะนี่ เดี๋ยวเราจะเอาไปใส่ น้ำพริกไอ้ทำไอ้อะไรนะ น้ำพริกจิ้มกับหอยแมงภู่ซะหน่อยเนาะทุกคน นี่ค่ะ ก็หิมะตกนะนี่ แต่พี่ก็ไม่เอาเยอะหรอกเพราะว่า เดี๋ยวเพื่อเพื่อนเขามาเพื่อนเขาจะเด็ดมาเด็ดเอา นี่เอาแค่ไปใส่ค่ะทุกคน ถึงเอาไปเยอะก็จะทิ้ง เอาแค่ไปใส่ ให้มันหอมๆค่ะ นี่ดู เอฟ ซี นี่หิมะตกค่ะ แต่นี่น้ำพี่โอ้โหสุดยอดเลย น้ำพี่เต็มหมดแล้วดีใจจังเลย อ้าวทำไมมันลดจากตรงนี้ออก เพราะว่ามันไหลลงนั่นเอง มันเอียงค่ะทุกคนถังเอียงหน่อยนึง แต่ไม่เป็นไรหรอกฝนน้ำเต็มแล้ว แล้วพี่ก็จัดการเอา สายขึ้นเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาเอาผักชี ของเราตรงนี้หน่อยนึงค่ะนี่ วันนั้นได้ถอนไปถอนไปใส่ในก๋วยเตี๋ยวค่ะนี่ นะ ก็พอจะได้กินอยู่นะนะ นะคะ นี่โอเคค่ะ เราเอาแค่นี้ค่ะ นี่จะกลายเป็นน้ำแข็งอีกแล้ว นี่เป็นวุ้นแล้วน้ำนี่ เดี๋ยวล้างขี้ดินออกสักหน่อยก่อน ก่อนที่เราจะไปล้างน้ำของเราเนาะจะได้ประหยัดน้ำ นี่ค่ะ เอฟ ซี นี่ก็เป็น สาระแหน่ฝรั่งนี่ มันก็จะเฉาไปอย่างนี้นะคะถ้าไม่ได้เด็ดมันเนาะ นี่ค่ะโอเคเดี๋ยวเราจะ ไอไป ลวกหอยกันนะคะแล้วเราก็ทำน้ำจิ้มกันเลยนะคะเดี๋ยวเราค่อยมาเจอกันตอนที่เรากินข้าวกันค่ะ เอฟ ซี ค่ะ เอฟ ซี ตอนนี้พี่ก็จะลวกจะลวกหอยเลยนะคะหรือต้มหอยแมงภู่เลยนะนี่และในนี้พี่ก็จะใส่ตะไคร้นะคะเดี๋ยวพี่จะให้ดู ก็มีตะไคร้ ตะไคร้แล้วก็ใบมะกรูดแล้วก็นี่ต้นโหระโหระพาที่แก่ๆเนาะนี่นี่ค่ะ แก่ๆที่เอ้ยจะเน่าแล้วที่พี่ตากไว้นะพี่ก็เอามาใส่เลยค่ะจะได้หอมนะต้องเปิดไอแฮม นี่ค่ะแล้วก็เอาหอยใส่ลงไปเลยค่ะทุกคนนี่ นี่ระวังนะอย่าใส่น้ำเยอะนะคะใส่น้ำในกระทะแค่นิดเดียวค่ะนะใส่แก้วเดียวเพราะว่าหอยมันอมน้ำอยู่แล้วนี่แล้วก็ใส่หอยลงไปเลย นี่กินหมดหรือเปล่า Wanapa ทั้งสองเลยถ้าไม่หมดเราก็จะเก็บเอาไว้กินวัน หน้าอีกค่ะนี่สองเลยนี่เอาไปใส่รวมกันเลยค่ะแต่อย่าใส่น้ำเยอะนะใส่พริกแห้งนี่มันไม่ได้นะ เอฟ ซี มันต้องใส่พริกสด ไม่รู้นะรสชาติไอรสของพี่นะหรือว่าสูตรของพี่เนาะตอนนี้หอยก็เดือดแล้วนะคะเห็นไหมเดือดฟุดๆเลย อุ้ย พริกยังไม่ตายเว้ยเฮ้ย ตกดินกินได้ค่ะ นี่ค่ะทุกคน ก็ใส่พริกเข้าไปแล้วก็กระเทียมเข้าไปเนาะ นี่พี่ก็จะเทผงนัวลงไปเลยนะคะเพราะว่าจะช่วยไม่ให้ไม่ให้พริกกระเด็นค่ะนี่ ใส่ผงนัวลงไปเลย แล้วเราก็ตำ นี่ตอนนี้ตอนนี้ หอยเราก็อ้าแล้วนะข้างล่างเนาะเราก็เอาข้างล่างขึ้นมาแล้วก็เอาข้างบนลงค่ะ เราจะได้หอยที่ ที่มันสุกพร้อมเลยนะสุกหมดทุกทุกอันนะไม่ไม่ข้างล่างจะได้ไม่เหี่ยวข้างบนก็จะได้ไม่นานเกินไปหอยก็อ้าเกือบหมดแล้วนะคะข้างล่างนะนี่เห็นไหมคะตะไคร้ เราก็จะเอาตะไคร้เอาอะไรขึ้นมานี่เลยนี่ นี่แล้วก็ ใส่ลงไปนี่ค่ะ ต้องเอาขึ้นมาให้หมดนะแล้วก็เอาข้างบนลงไปค่ะ นี่เราก็จะสามารถที่จะมองด้วย ตาตัวเองว่าอันไหนที่มันไม่อ้าเราก็หยิบจ้ำให้มันลงไปค่ะนี่ เห็นไหมพี่ใส่น้ำแค่แก้วเดียวดูน้ำเต็มกระทะเลยค่ะทุกคนเดี๋ยวพี่จะหันกล้องไปให้ดูนะ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง นี่ค่ะเพราะหอยแมงภู่นี่ก็ไม่มีเลือดหรอก เราก็อย่าต้มนานต้มแค่พอสุกทำให้ เอ้ยต้มแค่พออ้านะ นี่สาระแหน่ที่เอามาเมื่อกี้นะคะ นี่ นี่เห็นไหม ยังสดสดอยู่เลยนะ ถึงแม้จะหิมะตกนะ แต่มันมันทนมากนะ เดี๋ยวพี่ก็จะเอาสาระแหน่ใส่เข้าไปในในน้ำจิ้มของเราเลยนะคะ แล้วก็บีบมะนาว แล้วก็น้ำปลาเนาะก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะ บีบมะนาวแล้วก็น้ำปลาก็เสร็จสิ้นนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันตอนที่เราเออกินหอยกันเลยนะคะ ทุกคนนี่ อย่านานนะถ้านานเนี่ยหอยเหี่ยวนะ หอยเหี่ยวแล้วไม่อร่อย <laughs> ค่ะ เอฟ ซี ตอนนี้ก็กับข้าวเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ค่ะ ไอ้ตำถั่วนะโอ้ยควันเข้าเลยเพราะว่าข้าวกำลังร้อนๆค่ะ แล้วก็นี่น้ำจิ้ม แล้วก็นี่หอยแมงภู่นะคะ นี่หอยแมงภู่สดๆค่ะ นี่ไม่เหี่ยวค่ะนะ <laughs> แล้วก็นี่เรามากินข้าวกันเลยค่ะนะ เดี๋ยวเรามาหันกล้องมาทางพี่ดีกว่า ค่ะทุกคนตอนนี้เราก็มากินกันเลยนะคะ ผักของพี่ก็ไม่มีอะไรค่ะ มีกะหล่ำ แล้วก็มีใบโหระพาค่ะ ใบโหระพาพี่ก็ชอบเอามากินถ้าเป็นพวกน้ำจิ้มแบบนี้นะคะ น้ำจิ้มซีฟู้ดหรือน้ำจิ้มแบบบ้านๆเนาะ น้ำจิ้มของพี่ก็ จะใส่ ใบสาระแหน่ไปนะคะ พี่ก็จะอยากจะกินหอยแล้วก็นี่ เอาน้ำจิ้มใส่เข้าไปโอ้โหน้ำลายแตกอีกแล้ว ใส่น้ำพี่จะเอาน้ำจิ้มใส่ลงไปนะคะ แล้วก็เอาใบโหระพาห่อนะคะ เอฟ ซี แล้วก็กินค่ะพี่ชอบแบบนี้ค่ะ เรามากินกันเลยค่ะ กับข้าวร้อนๆ หอยแมงภู่ถูกมากค่ะ กินกับตำถั่วนะคะ แล้วพี่เห็นหรือเปล่าเนาะตำถั่ว นี่ต้องเอาผักมาวางไว้ฝั่งนี้ เอาผักวางไว้ฝั่งนี้จะเห็นตำถั่วตำถั่วแซ่บๆค่ะ ตำถั่วฝรั่งนะคะ ผมไม่มีปัญญาซื้อถั่วไทยค่ะ ไม่ไม่ได้บ่อยนักนะ เอฟ ซี ที่พี่ซื้อ ไอ้ <coughs> หอยแมงภู่มากินนะคะเพราะว่า พี่ก็ต้องรอเวลาช่วงมันลดนะ ก็สามสิบกว่าโคนเราก็ถือว่าแพงนะแต่ว่าเวลาเราซื้อร้าน ซื้อผักไทยน่ะเยอะกว่านั้นนะ <laughs> เรายังว่าไม่แพง เพราะว่า ของมันต่างกันนะมาจากที่ต่างกันเนาะหอยแมงภู่นี่เขาก็ไปเก็บมานะ เขาไม่ได้เสียตังค์ซื้อหรืออะไรเลยนะคะ ถ้าขายประมาณสามสิบห้านี่ปกติอะ สามสิบห้าโคนอะ ก็ถือว่าแพงนะคะแต่พี่ก็จะรอให้ลด ราคาก่อนพี่ถึงซื้อ อันนี้ครึ่งราคาค่ะสิบห้าโคน พี่ก็เลยเอาสองแพ็คเลย พี่ก็ต้องรอแบบนี้ค่ะก็ต้องคิดถึงอาหารไอ้ ผักของไทยนะมาไกลเนาะ เราไม่มีเราก็ต้องซื้อถึงแพงเราก็ต้องซื้อ แต่อันนี้มันมาจากปะมาจาก มาจากไอ้ทะเลเลยนะคะนี่ เขาไม่ได้ ไปเสียเงินปลูกเอ้ยเลี้ยงเหมือนบ้านเรานะ เอฟ ซี มันเป็นทะเลธรรมชาติเลย และเขาก็โชคดี ที่เขาอยู่ใกล้ นะ อยู่ใกล้กับแหล่งที่มันมีหอยแมงภู่ เขาก็เลยเก็บมาขาย นะคะ เอฟ ซี พี่ถึงว่าแพง แต่ถ้าพูดถึงสามสิบห้าโคนแล้วก็บวกกับไอเนี่ย ตั้งหลายโคนนะสี่สิบกว่าโคนอ่ะ มันห่างกันนะกับใบโหระพาไม่กี่ต้นเนาะกับหอยแพ็คหนึ่ง แต่ก็เราก็ต้องคิดถึงว่าหอยนี่เขาไปหาได้โดยที่เขาไม่ได้เสียเหมือนพวกพี่ไปหากุ้งนะ เขาไม่ได้เสียค่าส่งค่าอะไรมานะ ก็ถือว่าแพง พี่ก็เลยต้องลดต้องรอตอนที่ช่วงลดราคาค่ะหรือ ดีไม่ดีนะถ้าพี่ไปพรุ่งนี้นะถ้าไม่มีคนเอาก็ลดเหลือแค่สิบโคนนะคะ เราก็อย่าไปคิดคูณเนาะเราก็คิดว่าสิบบาท ของเดนมาร์กนะคะ คิดถึงบ้านเราก็หกสิบบาทเนาะ ก็ถือว่าไม่แพงช่วงลดราคาพี่ก็จะรอช่วงลดค่ะ นี่สองแพ็ค แกะได้แค่นี้ เพราะว่ามันก็ใหญ่แต่เปลือกเนาะมันเยอะแต่เปลือก เรามากินกันเลยค่ะ นานๆกินหอยทีกินให้คุ้ม พี่เลยตำน้ำจิ้มน้ำจิ้มของพี่ในสุดยอดนะถ้าน้ำจิ้มแบบนี้เนาะพี่ก็อยากทำน้ำจิ้มซีฟู้ดเป็นเหมือนกันนะคะ แต่พี่ทำไม่เป็น นี่ค่ะกินกับตำถั่ว ถั่วกรอบมาก ถั่วฝรั่งกรอบอยู่แล้ว อืมคิดถึงบ้านเลย หอย โอ้โหเข้ากันสุดๆเลย เข้ากันสุดๆเลยกับใบโหระพา หอยแมงภู่น้ำจิ้ม แต่ใบโหระพา อืม โอ้โหเวลามันผ่านไปเร็วมากนะ เอฟ ซี พี่ไม่อยากจะให้เวลาผ่านไปเลยพี่เพิ่งจะกินเองนะเนี่ย เวลาผ่านไปตั้งนู่นแล้วอ่ะ ใบโหระพาเพิ่งได้มาค่ะ กินกับหอยนี่โอ้โหถูกเลย แล้วน้ำจิ้มแซ่บๆ ตำถั่ว กะหล่ำกรอบ อืม ใครที่กินข้าวไม่อร่อยมาดูยายวันค่ะ มาดูยายวันกินข้าว แล้วคุณก็ไปนั่งกินข้าว รับรองอร่อยแน่ หอยแมงภู่อบอวบ อบอวบสดๆ อืม ใส่น้ำจิ้มลงไปนะ เอฟ ซี พี่ไม่อยากถ่ายคลิปนานเลยอ่ะ พี่กลัว เอฟ ซี จะเบื่อ ให้ค่ะน้ำจิ้มพี่สุดๆเลยนี่ สุดยอด พี่ดำเยอะนะคะนี่ จะเก็บเอาไว้กินพรุ่งนี้ด้วยนะ เดี๋ยวพี่ไปดูหอยอีก ถ้าวันนี้พี่กินหมดนะ พรุ่งนี้พี่จะไปดูหอยแมงภู่อีก เพราะจะเพราะว่าน้ำจิ้มพี่นี่เยอะมาก นะ เอฟ ซี จะได้ไม่ต้องทิ้งน้ำจิ้ม กระหล่ำฝรั่งไม่กรอบ กินกับตำถั่ว เอฟ ซี คลิปนี้พี่ก็ขอจบแค่นี้นะคะ ถ้าจะรอให้พี่กินจนอิ่มนะ ก็พี่กินทีนะพี่ต้องกินให้ท้องกลางเลยนะคะ นี่ก็รอไม่ไหวนะ นี่น้ำจิ้ม แซ่บๆ แล้วก็ตำถั่วก็ไม่หมดนะ แต่เวลานะมันผ่านไปเยอะแล้วนะคะ เอฟ ซี พี่ต้องขอจบแค่นี้นะคะ เดี๋ยวเราเจอกัน ไอ้คลิปหน้าดีกว่าเนาะ อย่าไปมาดูยายวันกินเลยเนาะ พอยายวันกินเนาะก็เป็นลูกทุ่งลูกทุ่ง <laughs> โอเคค่ะ คลิปนี้พี่ก็ขออวยพรอีกครั้งหนึ่งนะคะ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะ เอฟ ซี ของไอ้ Wanapa Danmark นะคะ ขอให้ทุกคนร่ำร่ำรวยรวย และก็มีความสุข แล้วก็สุขภาพแข็งแรงนะคะ คนที่โอเคค่ะ คลิปนี้พี่ขอจบแค่นี้ค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บาย สวัสดีค่ะ